วันนี้นะคะเราจะมีหน่วยงานภาครัฐนะคะและก็หน่วยงานภาคเอกชน รวมถึงสถานศึกษาจำนวนมากนะคะที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะกิจกรรมจะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายมากๆเลยโดยเฉพาะกิจกรรมที่สำคัญนั่นก็คือการทำ เอ็ม โอ ยู นะคะของทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค สิบสอง สงขลานะคะมีความชำนาญงานมีความเชี่ยวชาญในงานเนี่ยดิฉันมั่นใจว่าคุณจะเป็นต่อนะคะไม่ว่าจะสร้างรายได้ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเช้าวันนี้เราจึงมีการจัดเสวนาค่ะและก็สำเร็จปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิตบริหารธุรกิจสถาบันนานาชาติเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานะคะจังหวัดสงขลาเราก็เป็นหนึ่งในห้าจังหวัดนำร่องนั้นด้วยนะคะซึ่งมี
แล้วก็ปัญหาเรื่องของแรงงาน แล้วก็ทักษะของพนักงาน
ค่ะ ทักษะของพนักงานค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่า
หลากหลายที่เลยใช่ไหมคะค่ะ ให้คำแนะนำในเรื่องไหนกับบริษัทต่างๆยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆแล้วตอนนี้ภาครัฐมีโครงการ เจ็ดพัน โรงทั่วประเทศนะครับ เรื่องของการโครงการปรับแผนธุรกิจ ผมเชื่อว่า เอส เอ็ม อี หลายท่านเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วนะครับ ซึ่งจากประสบการณ์นะครับที่เข้าไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยหนึ่งเราจะต้องเข้าไปวินิจ
อย่างเดียว
แต่ว่าไม่ใช่ครับนั่นคือไม่ใช่ marketing ครับก็คือขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียว hard sell
คือ hard sell ครับยังไงต่อ
hard
หรือว่าลูกค้าคนนั้นเขาไม่ซื้อเราปุ๊บเขาก็จะมองหาลูกค้าคนอื่นให้ได้
ค่ะ
นะครับ ก็เรื่องของการขายและการตลาดถัดไป
รู้ว่าตัวเองมีความสามารถมีทักษะพิเศษที่จะมาฝึกฝนเข้ามา take course กับเราสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค สิบสอง สงขลาเรามีหลายหลักสูตรจะเป็นหลักสูตรระยะสั้น สิบสอง เดือน หก เดือนเข้ามา take course จบแล้วเนี่ย
ในส่วนของของตัวหอการค้าเองเนี่ยเรามองในเรื่องผู้ประกอบการ ซึ่งอาจจะมีในอย่างคุณก้องเกียรติคนก็จะมองในเชิงของเรื่องของอุตสาหกรรมที่มันเป็นอุตสาหกรรมหนักทันที การเค้นการต่อน้องๆที่เป็นนักศึกษาตรงนี้ได้อะไร สถาบันการศึกษา สอน
สอนอะไร
ปรับให้
ปรับปรุง
ให้มันล้อกับความเป็นไปในโลก
ปัจจุบัน
ที่เปลี่ยนอยู่นะคะ change มันเกิดขึ้นอย่างที่ท่านบอกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเรื่องของ
ค่ะ ค่ะก็เป็น ค่ะ
เศรษฐกิจพิเศษก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปตอบคำถาม
ค่ะ
ที่วิทยากรเอ่อที่ท่านผู้ดำเนินรายการตอบก็คือ ถามมาก็คือว่าตอนนี้เขตเศรษฐกิจพิเศษสงขลาเนี่ยครับ
ค่ะด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ในนิคมฉลุงเนี่ยถ้าตามของ บี โอ ไอ ก็คือเป็นพื้นที่พัฒนาพิเศษ ดังนั้นเนี่ยอย่ามองว่าเราโฟกัสแค่สี่ตำบล
ที่สี่ตำบลค่ะ
นะครับ ให้มองในภาพรวมว่าสิ่งที่เราจะได้การสนับสนุนจากทางภาครัฐเนี่ยมีอะไรบ้างนะ
ค่ะ สิบนาทีเขาคือเขาจะกำหนด fix fix เป๊ะเป๊ะเป๊ะส่วนคนขับรถของทางบ้านเรา
ดั้งเดิมรุ่น ป้ารุ่นม้าสมัยก่อนมาทำมาเนี่ยไม่ค่อยจะตระหนักเรื่องของสังคมหรือผู้เกี่ยวข้องอาศัยมีกำ
ชาติ เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย เป็นเมืองที่พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ถนนหนทางสะดวกสบาย มีภาษาพูดที่เป็นภาษาใต้ และมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย จังหวัดสงขลา มีประชากรประมาณส่วนราชการสังกัดส่วนกลาง ซึ่งตั้งหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดจำนวน สองร้อยยี่สิบ ระดับจังหวัด สามสิบห้า ส่วนราชการ ระดับอำเภอประกอบด้วย สิบ เทศบาลนครหาดใหญ่ เทศบาลเมือง เจ็ด แห่ง เทศบาลตำบล ยี่สิบห้า แห่ง กับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานมหกรรมสร้างเที่ยวของจังหวัดสงขลา อาทิหาดสมิหลา เขาตั้งกวน
แรงงานและผู้ประกอบการ เพื่อทำให้กำลังแรงงานฝีมือแรงฝีมือในให้ได้มาตรฐานในระดับสากล มีความสามารถในการประกอบอาชีพ สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ
ตามยุทธศาสตร์ ประชารัฐนะครับ อันจะเป็นการร่วมมือกันเพื่อที่จะสร้างสรรค์ แล้วก็กระทรวงแรงงานในฐานะหัวหัวหน้าคณะของผู้แทนไทย ได้เดินทางไปเข้าร่วมประชุมองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งเป็นการประชุมสมัยที่หนึ่งร้อยห้า นะฮะในฐานะที่ประเทศไทยเนี่ยได้เป็นภาคีสมาชิก ขององค์การแรงงานระหว่างประเทศมากันทั้งสามฝ่ายนะครับก็คือ นายจ้างลูกจ้างแล้วก็รัฐบาล เสมือนหนึ่งที่นโยบายของรัฐบาลในขณะนี้ก็คือประชารัฐนั่นเองนะครับการประชุมในปีนี้นะฮะทางองค์การแรงงานระหว่างประเทศมีแนวคิดนะครับที่จะ ขจัด หรือยุตินโยบายนี้ก็คือการเสริมสร้างโอกาส นะฮะสามโอกาสด้วยกันนะฮะโอกาสที่หนึ่งก็คือเริ่ม นะส่งเสริมให้คนเราที่สามารถที่จะเริ่มเรียนรู้โลกของการทำงานไปด้วยกันนะครับก็คือใช้ระบบการไม่ว่างานนะครับแล้วก็มีการให้การฝึกอบรมแนะนำยกระดับและแม้กระทั่งมาตรฐานก็มีกรมส่วนไม่เฉพาะในประเทศเราเท่านั้นเนี่ยนะพระท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านได้กล่าวต่อที่ประชุมอาเซียนนะฮะแล้วก็กล่าวต่อที่ประชุมใหญ่ว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับแล้วเราจะก้าวเดินไปด้วยกันนะฮะ
ทั้งสี่ท่านจะมีอุปกรณ์สำคัญของช่างนะคะอยู่ในมือ และถ้าเกิดว่าทุกท่านพร้อมนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะให้สัญญาณนะคะ ทั้งสี่ท่านนะคะ หยิบเครื่องมือที่อยู่ในมือนะคะ หยอดลงใส่กล่องค่ะ สอง หนึ่งค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ ใส่เครื่องมือลงไปในกล่องนะคะ ขอเสี สียงปรบมือด้วยค่ะ พิธีเปิดงานมหกรรมสานพลังประชารัฐ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วกราบขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ส่วนท่านประธานยังคงยืนอยู่บนเวทีนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ท่านผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงานยังอยู่บนเวที แล้วก็ท่านผู้อำนวยการอยู่กรุณา
ผลไม้อะไรก็ได้ที่มีรสเปรี้ยว ผลไม้ที่มีรส อ๋ออันเดียวนึก มะละกอ มะม่วงหิมพานต์ โอเค มะเขือเทศ
เนี่ยลูกนี้ใช่ไหม มีลูกพี่ต้มด้วยอะ มีลูกอื่นอีกไหม
มะเขือ
ไม่เก๊กหล่อ
สิบเจ็ดนะไม่มีเลย
จำได้ไหมเรา
ไอ้ย่าไปหา
เอาเลยค่ะ ได้ได้เลยนะคะ
เนี่ย